ตำรวจและสำนักงานสลากร่วมแถลงผลการตรวจค้นเป้าหมายแพลตฟอร์มจำหน่ายสลากออนไลน์เกินราคาทุกแห่งทั่วประเทศ พบสลากรวมกว่า สิบ ล้านฉบับ ชี้บริษัทมังกรฟ้ามีโครงสร้างและเครือข่ายซับซ้อนที่สุด โดยแพลตฟอร์มทั้งหมดมีการดำเนินงานรูปแบบหลักๆ คือ กว้านซื้อสลากของผู้ค้ารายย่อยมาจำหน่าย โดยปิดบังหรือไม่ปิดบังบาร์โค้ดและสัญลักษณ์ของสลาก มีทั้งขายเกินและไม่เกินราคากำหนดราคาเอง และบวกค่าบริการเพิ่มเติม เตรียมเสนอหลักฐานต่อศาลเพื่อปิดทุกแพลตฟอร์มต่อไป คณะกรรมการบริหารพรรคสร้างอนาคตไทยประชุมนัดแรก รับทราบการแต่งตั้งคณะกรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้ง พร้อมตั้งนายบุญส่ง ชเลธร เป็นรองเลขาธิการพรรคเพิ่ม โดยจะเข้ามาทำงานด้านวิชาการของพรรค แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ สว อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ โพสต์เฟซบุ๊กหลังดูตำรวจแถลงสรุปสำนวนคดีแตงโม โดยระบุได้มีเวลาดูข่าวแตงโมนิดหน่อย การรวบรวมพยานหลักฐานเหมือนการต่อจิ๊กซอว์ บางชิ้นเสียบลงแต่ไม่ใช่ส่วนของภาพ บางชิ้นที่เป็นส่วนสำคัญยังหาชิ้นเชื่อมโยงไม่ได้ ก็เลยทิ้งไป หรือไม่อยากเอามาใส่ เพราะไม่ได้ให้ความสำคัญ ที่สำคัญเราไม่มีกฎหมายที่กำหนดว่าต้องต่อภาพให้สมบูรณ์และถูกต้อง ภาพที่ส่งต่ออัยการจึงอาจมีความไม่สมบูรณ์ คำถามปลายเปิดทำให้เกิดแพะ เกิดเหยื่อ เกิดความไม่เป็นธรรมมามากมาย แผลอาจเกิดจากใบพัดเรือ แต่ก็อาจเกิดจากวัตถุอื่นได้ แผลก้างปลาบอกทิศทางได้ชัดเจน เพียงแต่จะเลือกฟังใครคดีนี้จุดตกเรือสำคัญ เพราะวิทยาศาสตร์จะบอกได้ว่าไม่ใช่ท้ายเรือ สังคมไทยเกรงใจ เกรงกลัวอำนาจกันมานาน ส่งข้อมูลที่อยากรู้มาให้อ่านเช้านี้ ก่อนไปปฏิบัติภารกิจบุญ งานสร้างพระประธาน มันทำความดี อย่าให้ความชั่วครอบงำกสทช.ชุดใหม่ประเดิมประชุมครั้งแรก พิจารณารถแมพกรณีการควบรวมกิจการ ทรู ดีแท็ก ตั้งคณะอนุกรรมการ สี่ ชุด ศึกษาแผนควบรวม วางแนวทางพิจารณาอย่างระมัดระวัง ครบถ้วน รอบด้าน เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วม โดยดูทั้งข้อกฎหมายและผลกระทบด้านต่างๆ ทั้งทางบวกและทางลบ คำนึงถึงประโยชน์สาธารณะและอุตสาหกรรมเป็นสำคัญ ผู้ช่วยคณบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เผยสถานการณ์โลมาอิรวดี ทะเลสาบสงขลา เหลือเพียง สิบสี่ ตัวสุดท้ายในประเทศไทย จากที่มีร้อยกว่าตัวใน สามสิบ ปีที่ผ่านมา โดยโลกนี้มีโลมาอิรวดีอยู่ในน้ำจืดเพียง ห้า แห่งได้แก่ อินเดีย หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัว อินโดนีเซีย เก้าสิบ ตัว เมียนมา แปดสิบ ตัว กัมพูชา เก้าสิบ ตัว และไทย สิบสี่ ตัวซึ่งคาดว่าทะเลสาบสงขลาจะเป็นสถานที่แห่งแรกในโลกที่โลมาอิรวดีในน้ำจืดสูญพันธุ์